เจ้าหน้าที่ตำรวจราชบุรีนะคะแถลงข่าวตรวจยึดของกลางเฮลิคอปเตอร์บังคับค่ะขณะที่มีการลักลอบส่งของผิดกฎหมายเข้าเรือนจำกลางเขาบินราชบุรีพลาดท่าค่ะเครื่องบินบังคับนั้นตกอยู่ในไร่มันสำปะหลังค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพลตำรวจตรีเพชรรัตน์แสงชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีร่วมกันแถลงข่าวตรวจยึดของกลางเฮลิคอปเตอร์บังคับยี่ห้อแอลเลียน รุ่น เจ็ดร้อย เฮลิคอปเตอร์ หนึ่งลำ โดยโทรศัพท์มือถือโนเกีย รุ่น ห้าสามหนึ่งศูนย์ จำนวน เจ็ด เครื่องโทรศัพท์มือถือผ่านดาวเทียมยี่ห้อ อินมาแซทจำนวน สอง เครื่องโทรศัพท์มือถือผ่านดาวเทียมยี่ห้อ เอช จำนวน สอง เครื่อง ซิมการ์ดโทรศัพท์จำนวน หก ห่อ แบตเตอรี่โนเกีย แปด ก้อน แผงจอโทรศัพท์มือถือ สาม อัน พลตำรวจตรีเพชรรัตน์แสงชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรราชบุรีได้กล่าวว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการส่งของผิดกฎหมายภายในเรือนจำกลางเขาบินราชบุรีจึงประสานกับทางเรือนจำและประชาชนรอบพื้นที่และครั้งนี้คนร้ายได้ใช้เฮลิคอปเตอร์บังคับโดยฐานของเครื่องบินจะยึดติดกับกล่องพลาสติกขนาดหนึ่งฟุตภายในบรรจุโทรศัพท์และอุปกรณ์ทั้งหมดห่อกันกระแทกอย่างดีเมื่อบินมาถึงเป้าหมายคนร้ายจะกดปุ่มเพื่อให้ฝากล่องเปิดแล้วเครื่องจะหล่นลงไปที่เป้าหมายโดยกำหนดส่งในแดนสี่หรือแดนห้าแต่ในขณะบินออกมาห่างจากเรือนจำประมาณห้าร้อยเมตรบริเวณไร่มันสำปะหลังหมู่ที่หกตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรีเครื่องเกิดขัดข้องบินตกก่อนถึงเรือนจำขณะนั้นเจ้าหน้าที่เรือนจำรีบออกไปดูพบเครื่องยนต์ติดอยู่แต่ไม่พบคนร้ายนายสายพันธ์เจียมประจบอายุ สามสิบแปด ปีชาวบ้านละแวกใกล้เคียงซึ่งเป็นผู้พบเห็นเครื่องบินตกอยู่ในไร่แต่ไม่พบบุคคลต้องสงสัยด้านเจ้าหน้าที่ทราบว่ามีรถยนต์กระบะขับวนไปมาหลายรอบคาดว่าจะเป็นกลุ่มของคนต้องสงสัยพวกนี้ซึ่งตอนนี้กำลังสอบสวนเชิงลึกเชื่อว่าไม่นานจะทราบว่ากลุ่มคนนี้เป็นใครในส่วนของมูลค่าของกลางนั้นทั้งหมดเมื่อซื้อจากร้านทั่วไปจะอยู่ที่ สองถึงสาม ล้านบาทแต่เมื่อเข้าไปถึงในเรือนจำจะมีมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
ยึดอันนี้มานะครับเนื่องจากนะครับปิดนะครับโทรศัพท์พวกนี้อยู่ข้างในนะครับ เอาปลดมา ก็จะหล่นลงมานะครับในจุดที่กำหนดไว้นะครับ นะฮะมีนี่เป็นการการสะเทือนการกระแทกนะครับ ร่วงนะครับ ภาคส่วนก็ดำเนินการกดดันตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็น
ไมโครทำไม่ได้หรอก และเครื่องนี้น่าจะเช็คได้ด้วยที่ไหน ใครซื้อเผื่อเผื่อมันหลอกเราเฮ้ยแต่มันคงไม่เอานี่มาหลอก ถ้าหลอกก็หลอกไอ้นี่เละ
กำลังนั้นยังไม่ถอด
แล้วแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่เป็นยาก
เปิดฝา